สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมพามาดูเครื่องกรองน้ำในบ้านครับผมนี่พอดีผมมีโอกาสได้ย้ายบ้านอีกแล้วนะครับ ก็เลยอยากซื้อเครื่องกรองน้ำเนี่ยมาติดไว้ในบ้าน ราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันติดง่ายติดยากขนาดไหน และเป็นของอะไรแล้วมีอะไรแถมมาบ้างไปครับ ลุยครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับนี่นะครับ ผมจะเปิดให้ดูเนี่ยนะครับ ตัวที่ผมซื้อมาตัวนี้ มันก็คือของ Vertex นั่นเองนะครับนี่ครับของ Vertex ตัวนี้ราคาที่อยู่ในเน็ตเนี่ย ราคาไม่แพงด้วยนะครับลองไปหาดูได้นะครับ มี ห้า ขั้นตอนนะครับ ก็จะมีพวก ไส้กรองน้ำต่างๆนะครับ สิ่งที่เขาแถมมาก็คือเป็นสาย พี พี นะครับ น่าจะประมาณ หก มิล นะครับ ก๊อกน้ำนะครับที่เราต้องต่อแยกกับก๊อกน้ำปกติของเรานะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ก๊อก หรือจอยต่างๆนะครับ ที่ตัวล็อก แล้วก็นี่ก็จะเป็นในเรื่องของก๊อกนะครับ ที่เปิดน้ำ เอาไว้ กรอกนั่นเองนะครับนี่นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาแล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือด้วย นะครับ ค่อนข้างที่จะครบอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมมีตัวเช็คน้ำมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองติดตั้งดูก่อนนะว่า น้ำเนี่ยคุณภาพอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็พอกรองเสร็จแล้วเนี่ยคุณภาพอยู่ที่เท่าไหร่ไปครับลุยครับผม ส่วนสำหรับไอ้เจ้าตัวกรองตัวนี้นะครับเขาก็ค่อนข้างที่จะบอกมาชัดเจนเหมือนกันนะครับ นี่ ข้างๆนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือรูน้ำประปาเข้านะครับ ตรงนี้จะเป็นจุกนะครับที่เขาจุกจุกมานะครับคุณแค่ดึงดึงจุกอันนี้ออกนะครับ กดลงไปแล้วก็ดึงจุกออกแล้วก็เอาสาย พี พี เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นน้ำประปาบ้านนะครับ เข้า น้ำที่ระบายทิ้งนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งมันจะมีเศษตะกอนเศษอะไรเศษฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องระบายทิ้งนะครับ อันนี้ให้ต่อเข้ากับท่อน้ำทิ้งปกตินะครับ แล้วก็อันนี้คือน้ำที่สำหรับใช้ดื่ม แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อนะครับ ว่ามันต่อง่ายต่อยากขนาดไหนไปครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ต่อเข้ากับตัวก๊อกน้ำปกติเราก่อนนะครับ มันก็เหมือนคล้ายๆกับสามทาง นะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆสามทางอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เทปพันเกลียวพันสักนิดนึงนะครับ เพื่อ ป้องกันการรั่วเองนะครับ ฝั่งนี้ก็ใส่ท่อ พี พี สีขาวที่เขาให้มานะครับ วิธีการใส่ก็คือคุณ ดึงตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ แล้วอันนี้ใส่เข้าไปในสีขาวนะครับ แล้วก็ท่อสีขาวใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นแค่นั้นเองครับ นี่นะครับ ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นก๊อกเห็นไหมครับสามทางก็คือตัวน้ำ ที่มาเป็นน้ำประปานะครับ ก็ต่อเข้าเครื่อง ส่วนน้ำที่เอาไปใช้ก็คือล่างสุดนะครับ ก็ต่อเข้าก๊อกด้านบน นี่นะครับ จัดการเรียบร้อยแล้วเป็นก๊อกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีท่อน้ำทิ้งนะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งใส่วาล์วไว้เรียบร้อยนะครับเขาค่อนข้างให้มาครบนะครับครบอยู่นะครับ ส่วนจอย ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้เขาก็ให้มาเหมือนกันนะครับก็จะเป็น ในส่วนของจอยเสียบน้ำดื่มนั่นเองนะครับน้ำเอาไปใช้ นะครับเขาจะเป็นจอยมาแล้วก็เสียบเข้ากับท่อเลยนะครับแค่นั้นเองเดี๋ยวมาดูค่าน้ำกันครับว่าเป็นยังไงครับ พอคุณติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับแนะนำให้คุณเปิดน้ำทิ้งก่อนนะครับ น้ำตัวนี้จะเป็นน้ำทิ้งที่เครื่องกรองเนี่ยเขา เขากรองออกมานะครับให้ทิ้งไปก่อนนะครับเพราะว่าน้ำชุดแรกเนี่ยเขาจะไปล้างพวกไส้กรองต่างๆนะครับมันอาจจะมีสิ่งปนเปื้อนหรือสิ่งสกปรกที่มันปนออกมานะครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับว่าค่าน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นน้ำปนเปื้อนก่อนนะครับเราใช้เสร็จเนี่ยเราก็ปิดนะครับ ลองเช็คดูนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครับ นี่ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเลยนะครับอันนี้ก็คือ ความเข้มข้นเนี่ยพอๆกับน้ำประปาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเปิดทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็เปิดก๊อกตัวนี้นะครับ ที่จะเอาไปใช้เป็นน้ำดื่มเนี่ย เนี่ยเปิดก่อนนะครับนี่ไหมช่วงแรกน้ำจะดำออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เปิดทิ้งเลยครับเปิดทิ้งเลย อย่างน้อยๆเนี่ยประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาที นะครับ ให้ปิดน้ำตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็เปิดน้ำน้ำดื่มนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเลยนะครับเปิดทิ้งไว้เลยนะครับจนกว่าน้ำเนี่ยจะใส นะครับรอสักครู่นะครับ หลังจากที่ผมเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับตอนนี้ก็คือประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวลองเช็คค่าน้ำดูนะครับว่าค่าน้ำอยู่ในค่าที่เราต้องการหรือยัง นี่หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบก็ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเครื่องกรอง นะครับแล้วก็เมื่อกี้ลองชิมรสชาติแล้วนะครับรสชาติก็ถือว่าใช้ได้ครับโอเคครับนี่ครับนี่คือวิธีการติดกรองแบบง่ายๆเลยไงนะครับก็ลองทำกันดูนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับในการติดตั้งเครื่องกรองน้ำในบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดติดตามช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆแบบนี้เสมอๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ